ผมฝากหน่อยนะครับคุณบุญ ผมจะไปเที่ยวต่างประเทศ ฝากเด็กทั้งสองคนนี้ไว้กับคุณบุญหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
อ้าวเด็กๆ มาอยู่กับน้านะสัก2-3 วัน เดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว เข้าไปข้างในก่อนสิ ทำไมเป็นเด็กดื้อแบบนี้ฮะ ที่บ้านมาสั่งสอนหรือไง
สั่งสอนอยู่ค่ะ แต่หนูไม่จ
ฮะ นี่เธอเถียงน้าเหรอ
ำเจ็บแล้วค่ะ
อ้าวนี่นะลูกบ้านของคนที่พ่อจะมาฝากไว้นะ
ค่ะ
อ้าว
อ้าวว่ายังไงคะคุณชัย
อ้าวนี่ไงลูก ไหว้นะบุญสิลูก
สวัสดีจ้า
ผมฝากหน่อยนะครับคุณบุญ ผมจะไปเที่ยวต่างประเทศ ฝากเด็กทั้งสองคนนี้ไว้กับคุณบุญหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
อ้าวเด็กๆ มาอยู่กับน้านะสัก2-3 วัน เดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว เข้าไปข้างในก่อนสิ
นั่งเลยนะอ่ะนั่งเลยนั่งเลย
เปิดทีวีได้ไหมคะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดเลยมันเปลืองไฟนะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเปิดก็แล้วกัน
งั้นเราจะเล่นอะไรกันดีอ่ะ เล่นตีหมอนกันปะล่ะ ได้ นี่แน่ นี่แน่ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บแล้ว แน่จริงก็โยนให้โดนสิ ตาย
โอ๊ย เด็กๆ
พวกเธอ เจ็บแล้วค่ะ
ทำไมเป็นเด็กดื้อแบบนี้ฮะ ที่บ้านมาสั่งสอนหรือไง
สั่งสอนอยู่ค่ะ แต่หนูไม่จำ
ฮะ นี่เธอเถียงน้าเหรอ
หนูกลัวแล้วค่ะนะบุญ
เธอสองคนอย่าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อเธอนะไม่งั้นเธอเจ็บมากกว่านี้แน่
ค่ะ หนูจะไม่บอกพ่อเลยค่ะ
เฮ้ยลืมเอาตังค์ให้เด็กๆจนได้ ตังค่าเลี้ยงดูเฮ้ย คุณบุญ เด็กๆเด็กๆ
เสียงคุณพ่อนี่ คุณพ่อ
อ้าวเด็กๆเป็นอะไรลูก ปิ่นมุกแขนเป็นอะไรลูก
อ๋อ เด็กๆแค่วิ่งซนกันเฉยๆน่ะพี่ชัย
อ๋อนึกว่าเป็นอะไร ผมลืมพอดีเลยคุณบุญเงินค่าเลี้ยงดูเด็กอะ
คุณพ่อน้าบุญเขาหยิกแขนพี่ปิ่นนะคะ
อะไรเหรอลูก
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ้า
ฮะ นี่มันอะไรเนี่ยคุณบุญคุณหยิกแขนลูกผมทำไมอ่ะนี่คุณ ทำร้ายลูกผมอย่างที่ลูกผมว่าจริงๆใช่ไหม ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อ่ะ
ก็ลูกคุณดื้อน่ะ คุณมาฝากลูกไว้กับฉันแล้วฉันจะทำอะไรก็ได้นี่ แล้วเด็กสองคนเนี่ยน้าบอกแล้วไงว่าอย่าบอกพ่อง ไป งั้นก็ไปอยู่กับพ่องเลยไป
คุณพ่อ
มาลูกมามาลูก
คุณพ่อ
ผมอุตส่าห์เชื่อใจไว้ใจคุณ เลยมาฝากลูกไว้กับคุณ แต่สิ่งที่ลูกผมได้รับทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ลูกผมไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ของคุณนะ ต่อให้เด็กจะซน เด็กจะดื้อแค่ไหน คุณก็ไม่ควรทำกับเขาแบบนี้นะ คุณควรจะสอนเขาดีๆ อย่าใช้อารมณ์ ไปลูก งั้นก็ ไปเที่ยวต่างประเทศกับพ่อกันเถอะ ไป